เพชรกล้าห่วยลอ,อกเลขกะไรลูกหนูเห็นมาหรืยอยังเพชรกล้าขากุม,มารกุม,มารังเพชรได้ทีจิตังม,มหาราพังอมสวาหาวันที่16พฤษภาคมนะคะวันที่93ของเพชรกล้าเด็กชายนำชโชคหนูเห็นมาหรืยอยังลูกออกเลขกะไรหนูให้โชคลาภผู้คนม่นเมน,ม,น,ม,นม่นนะคะทุกคนอยากถูกหวยนะคะ พี่ทอฝันนะคะเป็นตัวแทนลูกเพชรนะคะและเป็นตัวแทนพี่เดชด้วยให้หนูให้โชคให้รับผู้คนให้ถูกต้องแน่นยําในทุกงวดเลยนะลูกนะให้พี่ทอฝันเขียนเขาทุกงวดเลยนะแล้วก็เลขปินปองหนูแม่นยาทุกงวดนะคะให้เหมือน20งวดแรกที่หนูเคยให้โชคผู้คนทั้งประเทศนะคะลูกนะมาอยู่ในมือพี่ทอฝันโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในเลขที่หนูให้โชคผู้คนให้ออกมาเป็น2ตัวตรงๆเลยนะคะลูกนะเป็นสองตัวล่างยิ่งดีแล้วคนจะได้ถูกลอตเตอรี่กันนะคะ นะถูกลอตเตอรี่ยังถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะให้ออกมาแม่นๆ่นเลยนะพี่จะหมูกแล้วนะคะ่านะพี่เชื่อลูกเพจเชื่อเสมอว่าหนูยังอยู่ที่เทวลัยแห่งนี้เทวลัยหนูใหญ่โตวสวยงามหลายสิบล้านนะคะให้หมุนแม่นๆคนจะได้มาหาหนูที่เทวลัยมาบริจาคเงินให้หนูเยอะๆนะคะมาให้ขนมหนูมาให้ของเล่นหนูเยอะๆมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนที่อยู่ที่เทวลัยแห่งนี้นะคะ อะรที่แบบไร้หนทางอะไรที่พึ่งก็มาขอพรเทพที่เทวไลของน้องเพชรกาหนูก็จะได้บุญไปด้วยถ้าเกิดเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะถ้าเกิดเขาถูกหวยจากหนูมีโชคมีลาภจากหนูก็จะได้รักหนูนะคะเขาจะได้ศรัทธาหนูแล้วก็จะได้ทําให้เทวไลของเรานะคะใหญ่กว่าเดิมนะคะจะได้ขายายเทวไลเราใหญ่กว่าเดิมนะคะบ้านทั้งสองฝัง่งจะได้เป็นทรรบานทั้งคู่เลยนะคะให้น้องเพชรการวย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 นะคะปฏิหารจงเกิดขึ้นในงวด ที่9 3ที่หนูให้โชคผู้คนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนความโชคจากหนูได้นะคะกี่9ที่จะหมุนแล้วนะคะให้โชคแม่นๆนะคะอ่ากุมารลกุมาลหิีเกอิิจิตตงมหาลาทาอมสลาวัดที่9 3ที่นนงจะให้โชคผู้คนนะคะ ออกเลขอะไรคะ16พฤษภาคม2556นะคะออกเลขอะไรค่ะพชเจ้าหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนะคะเลขสองตัว่รงตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะไม่ต้องแหงไม่ต้องกลับไม่ต้องไปดูเลขวัดใดที่สิ้นนะคะให้ออกมาตรงๆเลยนะคะออกเลขอะไรคะเพชเจ้าหนูโดนจิตโดนใจให้พีหยุดหมุนในลูกที่หนูจะให้ด้วยนะคะเลขใดคะเพรเจ้า บนจิตบนใจให้พี่หยุดเหมือนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้แล้วนะคะอ่างานน่าจะเห็นแล้วนะคะอ่ะดูเลยนะคะแบบหนึ่งนะคะรับกลองกันนี่นะคะเลขเลขนี้นะคะกลับหัวกระดกหัวก็ได้นะคะอ่านะคะนะคะตรงนี้นะคะลูกแรกนะคะ ออกมาแล้วนะคะแอนเดี๋ยวไปหมุนลูกที่2กันนะคะเดี๋ยวไปหมุนลูกที่สองเลยนะคะพกเพชรกาเจ้าขาออกมาแล้วนะคะลูกแรกให้คนเห็นกันแล้วนะคะแล้วก็ต่อมาลูกที่สองนะคะออกเลขอะไรคะอ่าออกมาต,ตรงๆเลยนะคะงวดที่เก้าสิบามที่หนูให้เชท,ทุกคนแล้วนะคะลูกหนะ้าออกเลขอะไรลูก ตรงตรงแม่นแม่นเลยนะคะเพ็ก้าค่ะพี่ขอร้องหนูนะให้ออกมาตรงตรงแม่นแม่นเลยนะคะให้ออกมาตรงตรงแม่นแม่นเลยนะคะออกเลขอ,อะไรคะเพ็ก้าโดนจิตโดนใจกุมารโรคุมาดังเพ็ก้าทีนี้จิตตังมหาราพังโอมสวาหาลูกแรกได้หกหรือเก้านะคะลูกที่สองนะคะได้เลขอ,อะไรออกมาตรงตงแม่นๆเลยนะคะโดนจิตโดนใจให้พี่ยูหมุนด้วยนะคะออกมาอย่างง่ายดายเลยะค่ะ ปรับหนึ่นะคะอ๋อตามเลขวัดเตะเลยนะคะวัดที่เก้าสิบสามน้องให้เก้าสามค่ะนะคะอ่าอันนี้คือลูกที่สองค่ะดูแล้วนะคะอ่าลูกแรกหกหรือเก้านะคะลูกที่สองสามหรือแปดนะคะอ่ะแคปไว้นะคะ เดี๋ยวท้าฝันจะเขียนสรุปมันดูให้จบคลิปนะคะดูให้จบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเลขสรุปด้วยนะคะถ้าตีความตรงนี้ก็เป็นหกหรือเป็นเก้าแล้วก็เลขสามนะคะตรงนี้นะคะเก้าอ่านะคะพอฝันตีความเรียบร้อยแล้วนะคะนั้นลูกแรกได้ห,ะะะะหกหรือเก้านะคะกระดกหัวได้นะคะหกหรือเก้านะคะแล้วก็ลูกที่สองเป็นสามหรือแปดนะคะสามหรือคล้ายแปดนะคะก็จับคู่เอาหก สามเก้าสามหกแปดเก้าแปดนะคะตรงนี้นะคะอ่ะมาดูที่สรุปนะคะอ่านเดียวก็แปดนะคะปิงปองเลขแปดแปดก็ 3, คือสามครแปดแปดครสามอยู่แล้วก็น้องให้ไปดูวดที่แปดสิบสามหรือสามสิบแปดนะคะหรือดูว่าที่แปดแต่วดที่ 8. แปดไม่มีอะไรเกี่ยวกับเก้าเจ็ดเลยค่ะเจ็ดเลยน้องให้ไปดูวดที่สามสิบแปดนะคะออกเก้าเจ็ดล่างกลายเป็นว่างวดนออกเก้าเจ็ดบนนั่นแหละคือเป็นเทคนิคการให้ของน้องนะคะอ่ะแคปไปนะคะอ่าปิงปองเป็นหกสามนะคะ ก็ไปดูวดที่หกสิบสามก็ก็คือข้างแางออกห้าเจ็ดข้างบนออก97เจ็ดค่ะนะคะอ่ะแล้วก็ไปดูวดที่สาสิบหกด้วยเผื่อมันเป็นเลขกลับสามสิบหกนะคะหลังๆน้องเริ่มให้ยากแล้วนะอาจจะมีหลายเลขสามสิบหกนะคะปิงปองเป็นหกสามสามหกค่ะอ่าเป็นวดที่ส6มสิบหกนะ,ะปปเป็นบองเป็นหกสามเลยนะคะแต่ก็ไม่ออกอะไรเกี่ยวกับหกสาาหกเลยนะออกหนึ่งเก้ากับสองแดนะคะ วันนั้นก็คือไม่ตรงไม่แม่นนะคะก็ใช้วินญาณด้วยนะคะอ่านะคะออกเป็นเลขสองแปดกับหนึ่งเก้านะคะสองแปดบนหนึ่งเก้าล่างนะคะคืองวดนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะต่อมาดูงวดที่มีงวดอะไรให้ดูอีกอ่ะงวดที่สามเก้าคะ่ะงวดที่สามเก้าค่ะเพราะปิงปองเป็นจะดูเป็นสามเก้าเก้าสามก็ได้นะคะ ไปดูวันที่สามเก้าค่ะสามเก้าพี่เดน่าย,ยินบานมากเลยพอาะถูกสามเก้าหมุดปิงปองได้อะไรคะไม่เกี่ยวเลยนะคะแต่ว่าพี่เดถูกเล็กงวดนะคะงวดที่สามเก้าพี่เดเลยซื้อสามเก้าค่ะออกสามเก้าล่างตรงตรง,ตรงเลยนะคะแล้วนขะ้อมูลออกศูนย์สามค่ะนะแต่ปิงปองไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะนะคะนะอันนี้แคปไว้คืองวดที่สามสิบเก้านะคะเพื่อออกจะเป็นศูนย์สามกับสามเก้านะคะงวดที่แล้วทองฝันเข็มเข้าไหมเอามาดู แล้วนะคะก็คือมีห5ห้าตรงนี้คืองวดที่92คืองวดที่แล้ว2พฤษภาคม66นะนะเขียนก่อนแล้วดาวไว้ด้วยนะแต่มันไหลตัวนอกคนอาจจะไม่ถูกคนไปเล่นแถวบนซะเยอะแถวล่างก็อันนี้เด่นเด่นนะคะอันนี้เด่นลองอันนี้เด่นเด่นจริงๆอันนี้เด่นลองลองเด่นนะก็อยู่ตรงนี้นะ65หหตรงตรงไม่ต้องกลับเลยนะคะน,นี่งวดที่แล้วนะคะอ่ะดังวัดนี้ก็หวังว่าจะเข้านะคะอ่ะอันนี้คือเรียกวัดนี้นะคะสรุปมาให้แล้วนะคะก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังเยอะอยูเยอย่เหมือนเดิมค่ะแล้วแต่ดวงนะคะแคปไว้นะคะก็สรุปมาเมื่อกี้ไปดูเลขงวดที่หกสามเก้าสามอะไรสามงวัที่สามก็เขียนอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะมีกัหนึ่งหกหนึ่งเก้าด้วยกัวมันออกซ้ํานะคะแล้วก็เลขเด่นที่เห็นนะคะ yep. hmm. มีหกสามเก้าสามกระดกหัวด้วยนะคะหกกับเก้าเขียนในตัวเดียวกันแต่มันจะไม่พอเขียนมันจะเล็กย้อนแล้วก oh. ็หกแปดเก้าแปดแล้วก็ศูนย์สามค่ะแล้วก็กลับกนวเองนะศูนย์สามสามศูนย์สามแปดแปดสามนะคะชอบนะคะหกเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ สองแปดศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสามอาจจะออกยากอาจจะไม่ออกนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลยค่ะไอตัวออกยากๆเนี่ยไม่เขียนนะศูนย์แปดออกยากสองแปดออกยากหนึ่งสามออกยากไม่เขียนแต่ว่าหนึ่งเก้าออกง่ายหนึ่งหกออกง่ายนะก็เลยเขียนไว้นะคะอาจจะกลับมามันออกหนึ่งหกหนึ่งเก้าไปแล้วมันออกหนึ่งเก้าบนไปแล้วอาจจะออกหกอาจจะออกหกหนึ่งหนึ่งหกล่างก็ได้นะคะแคปไปเลยค่ะเลขปิงปองน้องนะคะหกสามเก้าสามหกแปดเก้าแปดค่ะ ถ้างบน้อยก็ซื้อแค่นี้หกสามก็สามหกแปดก็แปดกลับไปกลับมาดักบนดักล่างค่ะตามนี้นะคะอ่าตามนี้นะคะทุกคนค่ะแคปไปเลยค่ะเพดเพชก็เด็กเชมโชคเพดจริงเพดแท้แน่นอนค่ะเพราะอยู่ที่เทวะไลหลังนี้นะคะเพดอ่าเพดจริงแน่นอนค่ะนะคะสถานที่จริงแน่นอนค่ะน้องเพชรก็ยังเป็นคนเดิมนะคะตรงนี้นะคะอ่าแคปไปเลยค่ะสิบหกพฤษภาสคมสองห้าหกหกนะคะ แคปไปเลยนะคะ,ะถ้าเกิดใครถูกแล้วอย่าลืมทําบุญร่วมกับน้องเพชรก้าตามกําลังศรัทธานะคะเท่าไหร่ก็ได้นะคะน้องเพชรกล้าเชื่อเสมอว่าน้องเพชรก้ายังอยู่แต่ใครจะคว้าโชคได้โชคไม่ได้หรือแน่นหรือไม่แน่นเท่าบัานไม่รับปากและไม่รับประกันในทั้งสิ้นไปดักไปกลับก,กันเองไปบวกลบคุณหารกันเองนะคะเอาตัวที่ชอบพวกเนี้นะไปเป็นไกด์ไลน์ให้คุณมปีเสียงโชคไปต่อร่ำต่อรวยส่วนจะคว้าโชคได้โชคไม่ได้นะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพอฝันหรือพี่เด่นหรือน้องเพชรก้าน,นะคะขึ้นอยู่กับบุญภาวสนาของคุณเองนะคะสวัสดีค่ะ